จริงไปไปไม่ได้ ผมไม่ให้นะ ถ้าคุณเอาไปผมรับทรัพย์นะคุณก็สู้คดีเอานะ ต้องวัดกันนะ
จะเอาตัวจริงไม่ได้
ไม่ได้
บอกว่าเอาตัวจริงไม่ได้
ยึดได้ยังไงไม่เอา คืออย่างนี้พี่ต้องไว้ต่อสู้คดีถ้าเอาตัวจริงไปพี่จะเอาอะไรไปไม่ได้คุณก็ถ่ายไปเหมือนกัน นะ หลักการเหมือนกัน ก็เขียนไปดิถูกไหม ถูกไหมล่ะไม่ได้ผมไม่ให้หรอก ว่ากันตามระบบถูกไหม คุณจะรู้
คุณผู้ชมครับเมื่อวานที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การสั่งการของพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการส่งคณะทำงานเข้าตรวจค้น 11 จุดทั้งบ้านพักอาคารสำนักงานและก็สถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าบิ๊กโจ๊กอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ในการตรวจค้นครั้งนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของการรวบรวมพยานหลักฐานในคดีที่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 รวมถึงความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเจ้าหน้าที่สามารถที่จะตรวจยึดเอกสารหลักฐานและก็ทรัพย์สินที่เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดได้หลายรายการครับข้อมูลจากชุดสืบสวนครับเปิดเผยว่าคดีดังกล่าวเนี่ยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2567 ต่อเนื่องจนถึงวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับซึ่งมีการกล่าวอ้างว่ามีการสั่งการให้นำทองคำแท่งน้ำหนักรวมกว่า 246 บาทไปมอบให้กับนายเอกวิทย์กรรมการปปช.เพื่อขอความช่วยเหลือทางคดีที่อยู่ระหว่างการไต่สวนของทางปปช.ครับ จากข้อมูลในสำนวนก็มีการระบุนะครับว่ามีการเตรียมทองคำแท่งบรรจุในกล่องกระดาษ 2 กล่องมีการถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานครับและมีการส่งมอบทองคำบริเวณลานจอดรถของสมาคมชาวปากใต้ถนนกาญจนาภิเษกก่อนที่รถซึ่งมีนายเอกวิทย์นั่งอยู่จะขับออกจากพื้นที่ไปในวันนั้นครับ ต้องบอกผู้ชมแบบนี้นะเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้าจะมีการบุกจับเพียงไม่กี่ชั่วโมงในช่วงเช้าของวันเดียวกันครับก็คือเวลา 10 นาฬิกาบิ๊กโจ๊กได้เดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะครับเพื่อยื่นเอกสารติดตามและก็เร่งรัดความคืบหน้า ในคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในกรณีถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกรับส่วยจากเว็บพนันออนไลน์ครับ บิ๊กโจ๊กนะระบุว่าคดีดังกล่าวเนี่ยคณะอนุกรรมการปปช.มีมติเป็นเอกฉันท์ 12-0 ให้ตั้งไต่สวนมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 67 นะครับจนถึงขณะนี้ผ่านมาเป็นเวลากว่า 1 ปีแล้วกับยังไม่มีความคืบหน้าพร้อมกับมีการหยิบยกคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีนะครับว่าความล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมมาสะท้อนถึงสถานการณ์ของคดีนี้ อดีตรองผบ.ตร.ยังกล่าวถึงคดีของตัวเองนะครับว่าได้รับทราบจากแหล่งข่าวใกล้ชิดปปช.นะว่าคณะอนุกรรมการมีมติยุติเรื่องของตนด้วยคะแนน 12-0 ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการส่งผลให้ตนเนี่ยยังคงมีสถานะคดีค้างคาแม้ต่อมาศาลอาญาจะมีคำพิพากษานะครับยกฟ้องคดีบัญชีม้าโดยเห็นว่าเงินที่เกี่ยวข้องเป็นเพียงเงินกู้ยืมไม่ใช่เงินจากเว็บพนันออนไลน์ตามที่กล่าวหาครับ
ในวันนี้นะครับนะผมก็ก่อนปีใหม่นะครับเพื่อจะให้กระบวนการยุติธรรมนะครับเดินไปได้อย่างรวดเร็วนะครับนะเพราะเขาบอกแล้วว่า ความล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมนะฮะ กรณีที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีการ โทษกรณีที่คณะกรรมการร้องทุกข์นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการชี้มูลนะ พลเอกต่อศักดิ์นะพร้อมพวกนะครับ แล้วก็ตำรวจอีกประมาณ100 กว่าคนนะซึ่งคาดว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนอยู่นะครับโดยคณะกรรมการร้องทุกข์นะโดยที่มีท่านพลโทสรศักดิ์เย็นเปรม เป็นประธานนะครับ แล้วก็มีท่านพลโทเรวัต จิตเกษรเป็นกรรมการนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นที่ปรากฏต่อสังคมว่าส่งผลต่อเสียหายส่งผลเสียหายอย่างยิ่งนะฮะต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งที่ผ่านมาเรายอมรับกันตรงๆว่าไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้นะครับที่ตำรวจเนี่ยถึง200กว่าถึง30กว่าที่ผ่านมาผมก็ไปยื่นเพิ่มเติมนะครับให้มีการดำเนินคดีวินัยและอาญากับตำรวจทางภาคใต้อีก30กว่ารายนะครับซึ่งรับเงินจากเว็บพนันนะโดยเข้าบัญชีตนเองแม้กระทั่งรับเงินเข้าบัญชีเงินเดือนนะมีทั้ง นะครับผู้กำกับรองผู้การนะคนขับรถของ ผู้การ นะฮะต่างๆนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเสียหายเป็นอย่างยิ่งนะครับและเป็นสิ่งที่สังคมประชาชนเอื้อมละอานะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เช่นเดียวกันนะครับนะผมเรียนอย่างนี้นะครับ ในเรื่องคดีของพลเอกต่อศักดิ์นะซึ่งมีการดำเนินคดีอยู่ที่ปปช.คู่กับเรื่องของผมนะฮะ วันนี้ผมทราบนะครับนะในเรื่องของผมเองนะครับวันนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว คณะอนุกรรมการปปช.มีมติยุติเรื่องของผม นะครับนะ12-0 อันนี้ผมทราบแบบไม่เป็นทางการและไม่ยืนยันแต่ทราบจากแหล่งข่าวใกล้ในปปช.นะครับนะเพราะฉะนั้น เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องคดีของท่านต่อศักดิ์นะพลเอกต่อศักดิ์พร้อมกับพวกปปช.เนี่ยนะนอกจาก มีมติ ตั้งแต่สวนแล้ว นะ มีการนำเข้าที่ประชุมใหญ่ มีการนำเข้าที่ประชุมของกรรมการปปช.คณะกรรมการปปช.นะครับได้มีมติ นะตั้งไต่สวน พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพร้อมพวกกรณีเรียกรับผลประโยชน์จากเว็บพนันไปแล้วนะครับ นะ บัดนี้ระยะเวลาล่วงมาเป็นปีนะเรื่องเงียบอยู่ นะครับนะผมก็พยายามก็เลยมาเร่งรัดนะครับให้คดีมันเร็ว นะครับนะเพราะเป็นปีแล้วนะครับตั้งไต่สวนพลเอกต่อศักดิ์เป็นปีแต่ไม่มีความคืบหน้า นะครับแล้วก็ ทราบจากแหล่งข่าวใกล้ชิดว่าท่านประธานปปช.คนนี้ ยังไม่เอาเรื่องเข้าที่ประชุม นะใหญ่สักที นะครับนะเข้าที่ประชุมกรรมการปปช.สักทีตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นปีแล้ว นะครับ วันนี้ ผมจึงมาติดตามเรื่อง นะพร้อมทั้งอะไรครับทำหนังสือถึงนะประธานปปช.แล้วก็ผอ.นะครับ สำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐหนึ่งนะ นายบดินทร์กรีธาธรนะผมทำหนังสือตรงเลยนะฮะ ว่าอะไรครับในฐานะนายบดินทร์กรีธาธรเนี่ยเป็นผู้จัดการสำนักไต่สวนการทุจริตภาครัฐหนึ่ง นะครับขอให้ นายบดินทร์เนี่ยนะเรียกสำนวนไต่สวน นะของคณะกรรมการร้องทุกข์ นะครับ ที่มีพลโทเรวัตนะซึ่งได้มีการชี้มูล พลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพร้อมพวกไปแล้ว นะเรียกเข้ามา ประกอบสำนวน ของปปช.นะเพื่อจะให้การสอบสวนเป็นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นธรรมต่อใครครับเป็นธรรมต่อข้าราชการตำรวจทั้งประเทศนะซึ่งเขาไม่ได้รับส่วยด้วย แล้วก็เป็นตัวอย่างเยี่ยงอย่าง นะแก่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า จากวันนี้ไป ตำรวจไม่ดีนะครับตำรวจที่ กระทำพฤติกรรมเยี่ยงเช่นนี้เลวร้ายแบบนี้ต้องหมดสิ้นเสียที นะครับนะเพราะนั้นว่าเราจะเห็นว่ามีทั้งเรื่องอะไรครับรับสวยแต่งตั้ง มีทั้งเรื่องการซื้อขายตำแหน่ง ในภาค 8มีทั้งเรื่องผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้อะไรไม่เห็นก็จะได้เห็น นะครับล้วนแต่เป็นการทุจริตทั้งนั้น นะครับ วันนี้ถ้าผม ไม่ออกมานะก็คงไม่มีใครมาพูดเรื่องแบบนี้ได้ดีเท่ากับผม นะครับผมในฐานะเป็น รองผบ.ตร.เก่านะครับนะวันนี้ไม่ได้ต้องกลับเรียนว่าไม่ได้ออกมาเพื่อจะ มาซ้ำเติมนะหรือว่าเพื่อจะมาทำให้ตนเองนั้นดูดีไม่ใช่นะครับวันนี้ก็ต้องกลับเรียนสื่อมวลชนว่าผมเองเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนนะครับ คดีผมในปปช.นะครับผมทราบจากแหล่งข่าวที่ไม่ยืนยันว่า ปลายปีที่แล้วมีมติยุติเรื่องของผม 12-0 แต่ว่าก็ดองเรื่องไว้1ปี นะครับเป็นเหตุทำให้ผมเนี่ย ก็ยัง กลายเป็นค้างคาเรื่องคดีอาญาอยู่ยังกลับไปรับราชการไม่ได้จนกระทั่งศาลอาญากรุงเทพใต้ ได้มีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ นายพุทธิพงศ์นายคันชิตซึ่งเป็นบัญชีม้าที่อ้างว่าเป็นบัญชีม้าที่พลโทคิดนั้นถือใช้ นะสุดท้ายก็ไม่ใช่บัญชีม้า นะจำเลยสามารถนำสืบได้ว่าเป็นเงิน ที่เกิดจากการกู้ยืมนะไม่ใช่เงินจากเว็บพนัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเองเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนนะแต่เราจะเห็นได้ว่าพลเอกต่อศักดิ์นะยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขั้นตอนไหนเลย นะแม้กระทั่งกลับมาจากประเทศอังกฤษนะก็ไม่ได้ไปรายงานตัวที่ไหนทั้งสิ้น ไม่ได้มารายงานตัวที่ปปช.ไม่ได้ไปรายงานตัวที่คณะกรรมการร้องทุกข์นะผมต้องกราบเรียนว่า หนีได้นะบ่ายเบี่ยงได้แต่ได้แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง นะสุดท้าย นะกระบวนการยุติธรรมมันจะเดินหน้า แต่ที่ผมมาวันนี้เพื่อจะเร่งกระบวนการยุติธรรมที่ท่านประธานปปช.ไม่เอาเรื่องเข้าที่ประชุมเป็นปีแล้ว นะครับแล้วผมก็มายื่นหนังสือถึงนายบดินทร์กรีธาธรนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่านายบดินทร์กรีธาธรยังไม่เอาสำนวน นะ ไต่สวนของคณะกรรมการร้องทุกข์เข้ามาประกอบสำนวนปปช.ผมก็จะต้อง มีความจำเป็นนะครับนะเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณะก็ต้องดำเนินคดี อาญาทุจริตต่อนายบดินทร์กรีธาธรด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับ